แชะกับเพื่อนกับคุณยายกับป้าตั๊ก กับ คุณดา
โอ้ลืมคุณตาได้ยังไง เออ จะลืมคุณตาได้ยังไงคุณหนู คุณตาบอกว่าหนูว่าพูดภาษาไทยเก่งมาก เก่งมาก ถ้าเป็นไข้รีบบอกแม่นะจะได้กินยานะลูกนะ
มันจะคิดถึงน้ำขิงน้ำแข็งหรือเปล่าไลล่า
โอ้ ร้องไห้นะ
ทำไม
ร้องไห้
ละเมอ
ทำไม
ถามสิ ละเมอ
น้ำแข็งพูดว่า ไม่รู้เป็นอย่างนี้
เหรอ แบบเป็นยังไง
เป็นกับ
ละเมอละเมอ
กับ นอนงอแง
นอนงอแง
เดล่านอนนอนงอแงนะ
ไม่
น้ำแข็งนอนงอแง
ไล่และนอนพูด
เลย
นอนพูด ไม่งอแงแล้วค่ะนอนพูดเลยค่ะ
นอนดิ้นไลล่าเนี่ย
นี่บอก
นอนกับนอนดิ้น
นอนดิ้นมาก
นอนหมุนนอนหมุนหมุนไลล่าบอกน้ำขิงยังว่าน้ำแข็งบ้านไลล่าจะกลับอ่ะบอกยัง
มาก ยังไม่บอก
ไปบอกไป say goodbye ก่อน
เดี๋ยวมันต้องไปหรอกเดี๋ยวมันไปส่งอยู่แล้วลูกไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องไปปลุกนะ พูดเฉยๆ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ว่าไงนี่จริง
เจอยัง
เดี๋ยวมันก็ไปส่งหน้าบ้าน
เดี๋ยวมันก็ไปส่ง